ทางฝ่ายความมั่นคงก็วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากกรณีการควบคุมตัวสมาชิกระดับแกนนำและสมาชิกพูโล จี ห้า ในพื้นที่ ก็เลยมีความไม่พอใจแล้วก็ตอบโต้ลงมือก่อเหตุนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นศาลตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาคดีทุจริตของนักการเมืองท้องถิ่น ที่มีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองระดับชาติ แต่ว่าล่าสุดนะคะ นายกัตตุลีมะโกตา ซึ่งเป็นประธานกลุ่มพูโล จี ห้า ที่ได้มีการวิเคราะห์จากฝ่ายความมั่นคง ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่ากลุ่มพูโลนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดกับเหตุการณ์ความรุนแรงในครั้งนี้ และไม่สามารถจะทราบได้ว่าใครทำและขอไม่ออกความเห็นใดๆในส่วนที่มีการเสนอข่าวว่าเจ้าหน้าที่ไทยมีการควบคุมสมาชิกของพูโล เบื้องต้นยังไม่มีรายงานและจะขอตรวจสอบข้อมูลต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นการปฏิเสธของประธานกลุ่มพูโล จี ห้า นะคะ ซึ่งฝ่ายความมั่นคงวิเคราะห์ว่าเกิดจากกลุ่มนี้หรือเปล่าที่แสดงความไม่พอใจเขาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น ทางนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการประณามกับผู้ที่ก่อเหตุเพราะว่าความรุนแรงแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันสร้างความเสียหายถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตมากมายเนี่ยนะคะ แต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมันมากไปกว่านั้น โดยเฉพาะในมุมของทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ แล้วก็พอมันกระทบเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย